สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการจัดอันดับอาวุธระดับสีฟ้า แบบที่เวลาใช้ท่า ulti เนี่ยจะยิงออกมาแค่ลูกเดียวให้ได้รับชมกันไปแล้วนะครับ และเพื่อความต่อเนื่องในคลิปนี้ ผมก็จะมาจัดอันดับอาวุธระดับสีฟ้า แบบที่ท่า ulti เนี่ยจะยิงออกมา สาม ลูกบ้างเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ อันดับที่ผมได้จัดทำขึ้นมาเนี่ยเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะ ใครที่เห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไง ก็ลองคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ คิดซะว่าเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วกันเนาะ โอเคนะครับสำหรับอาวุธระดับสีฟ้าที่ท่า ulti จะยิงออกมา สาม ลูกเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ประกอบไปด้วยไดนาไมต์ปืนไฟฟ้า ตะกร้าผลไม้ แล้วก็ไม้ดูดซ่วมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาวุธระดับสีฟ้ามันก็ยังมีอยู่อีกหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าเวลาใช้ท่า ulti เนี่ยหลังจากกดใช้งานไปแล้วจะออกมากี่ลูกเนาะ ซึ่งอาวุธที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คืออาวุธรถตุ๊กๆนะครับ หลายๆคนนะครับที่กำลังฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยก็อาจจะสงสัยนะว่าผมรู้ได้ยังไงนะครับว่าอาวุธรถตุ๊กๆเป็นอาวุธระดับสีฟ้า จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แต่เท่าที่สังเกตจากภาพที่ทีมงานโพสต์ให้ดูในกลุ่มเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่าที่ด้านหน้าของชื่ออาวุธจะมีคำว่าเลิศอยู่นะครับ ซึ่งอาวุธในระดับสีฟ้าทุกชิ้นในภาพเนี่ยก็จะมีคำว่าเลิศอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะ ก็เลยทำให้ผมตีความได้ว่าอาวุธรถตุ๊กๆเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธระดับสีฟ้านั่นเองนะครับผม แต่ว่ารูปแบบการใช้งานอันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเป็นยังไง รู้แค่ว่าเป็นสายป้องกันแล้วก็ว่องไวเนาะ ที่สำคัญเนี่ยเอามาขุดได้ด้วยนะครับผม ส่วนตัวแล้วนะผมก็อยากลองเอามาเล่นมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันที่อาวุธอันดับแรกเลยดีกว่าเนาะ นั่นก็คืออาวุธไดนาไมต์นั่นเองนะครับผม สำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใครใช้งานคล่องแล้วเนี่ยจะโหดมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นอาวุธที่น่าจะมี status โจมตีเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับ ซึ่งการยิงแต่ละทีเนี่ยหวังผลได้เลยนะครับผม และถ้าเกิดว่ายิงแล้วติด cri ด้วยนะ บอกเลยว่าโอกาสแตกสูงมากนะ และสำหรับใครนะครับที่เป็นสายบ้าพลังเนี่ยผมก็แนะนำอาวุธชิ้นนี้เลยนะครับ เอาละครับ เรามาต่อกันที่อาวุธอันดับที่สองเนาะสำหรับอาวุธอันดับที่สองก็จะเป็นอาวุธปืนไฟฟ้านะครับผม และสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่อันตรายมากๆเลยเช่นกันนะ เพราะว่าค่า status เนี่ยจะเน้นไปที่อัตรา critical นะครับผมทำให้เวลาใช้งานจะติด critical บ่อยมากๆนะครับ โดยเฉพาะเวลากดท่า ulti แล้วยิงออกมา สาม ลูกเนี่ย ถ้าโดนเต็มๆทุกนัด ผมว่าถึงขั้นลาโลกแบบไม่สมัครใจได้เลยนะครับ และถ้าเอาไปเทียบกับอาวุธไดนาไมต์เนี่ยผมว่าความแรงก็น่าจะสูสีกันเลยนะครับผม โอเคนะครับมาต่อกันที่อาวุธอันดับที่สามเนาะสำหรับอาวุธอันดับที่สามนะครับนั่นก็คืออาวุธตะกร้าผลไม้นั่นเองนะสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับต้องบอกเลยว่าประมาทไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าค่า status จะเน้นไปที่ค่าความว่องไวและก็อัตรา critical เนาะแต่สิ่งที่ทำให้อาวุธชิ้นนี้น่ากลัวที่สุดก็คือท่า ulti นะครับเพราะว่าท่า ulti ของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยสามารถขุดเราได้ลึกถึงแกนโลกเลยนะครับเพียงแค่เรากดบวกสอง สองครั้งตามด้วยท่า ulti เนาะเราเนี่ยก็จะสามารถขุดได้แบบทะลุทะลวงสุดๆเลยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยอาวุธชิ้นนี้ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับผม เอาละครับเรามาต่อกันที่อาวุธชิ้นที่สี่เนาะนั่นก็คืออาวุธไม้ดูดซ่วมนั่นเองนะครับผมสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอาวุธทางเลือกลำดับท้ายๆเลยนะที่ผู้เล่นส่วนใหญ่จะหยิบมาใช้งานกันนะครับซึ่งถ้าจะบอกว่าอาวุธชิ้นนี้มันไม่ดีมันก็ไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าค่า status ก็เน้นไปที่พลังป้องกันแล้วก็อัตรา critical เนาะแต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงไม่ค่อยเห็นใครเลือกมาใช้งานกันเลยทั้งที่ท่า ulti เนี่ยก็พอๆกับตะกร้าผลไม้เลยนะครับอาจจะไม่ได้ทะลุทะลวงอะไรมากมายแต่ก็ถือว่าขุดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับหรือเป็นเพราะว่าท่า ulti เนี่ยจะเป็นการเทก้อนขี้ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็เลยอาจจะไม่นิยมนะครับผม โอเคนะครับเรามาต่อกันที่อาวุธชิ้นสุดท้ายนะครับนั่นก็คืออาวุธรถตุ๊กๆนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับรู้สึกว่าจะยังไม่มีข้อมูลแบบชัดเจนนะเพราะข่าวมาประมาณว่าจะมีให้เล่นกันแค่ในประเทศไทยเท่านั้นเหมือนเป็นอาวุธ limited อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่จากที่ทีมงานปล่อยภาพกับรายละเอียดมาคร่าวๆเนี่ยเราก็พอสรุปได้นะครับว่าเป็นอาวุธสายป้องกันแล้วก็สายว่องไวนะครับผมแต่ที่สำคัญเลยก็คือสามารถเอามาเล่นเป็นสายขุดได้ด้วยนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะขุดได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ถ้าพูดถึงความเท่เนี่ยผมว่าเอาเรื่องเลยนะครับผม โอเคนะครับแล้วนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆอีกหนึ่งคลิปเนาะที่แนะนำเกี่ยวกับอาวุธใช้งานในระดับสีฟ้าแบบที่ท่าอันติจะยิงออกมาสามลูกนะครับซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าอันดับทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะและถ้าใครนะครับรับชมแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยตรงกับที่คิดเอาไว้เนี่ยก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเพราะผมเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างเนาะและสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม